สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 7 พฤษภาคม 2565 เจ้าหน้าที่อาวุโสของกัมพูชาบอกกับผู้สื่อข่าวเนี่ยบอกว่าทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐควรใช้เวลากับผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นในระหว่างการประชุมสุดยอด อาเซียน สหรัฐที่กรุงวอชิงตันในสัปดาห์หน้าหากว่ารัฐบาลของสหรัฐนั้นมีความจริงจังกับการยกระดับความสัมพันธ์กับ ทางด้านอาเซียน และก็ จีนซึ่งมีอิทธิพลในภูมิภาคนี้อย่างยิ่ง เกากึมฮวนรัฐมนตรีและที่ปรึกษาใกล้ชิดของนายกรัฐมนตรีสมเด็จฮุนเซนที่ดำรงตำแหน่งมายาวนานของกัมพูชาเปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่มีแผนการประชุมแบบรายบุคคลระหว่างผู้นำของภูมิภาคกับทางด้านโจไบเดนผู้นำของสหรัฐ กัมพูชาดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนซึ่งหมุนเวียนระหว่างสมาชิกของกลุ่มและผู้นำชาติอาเซียน 8 คนรวมทั้งสมเด็จฮุนเซนคาดว่าจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอด ผู้นำอาเซียนสหรัฐส่วนผู้นำเมียนมาถูกกีดกันจากการทำรัฐประหาร และฟิลิปปินส์จะเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านหลังการเลือกตั้งจึงไม่มีผู้นำนั้นไปร่วมประชุมด้วย เกากึมฮวนบอกกับผู้สื่อข่าวในการให้สัมภาษณ์ว่าผู้นำอาเซียนควรได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพและความเสมอภาคและให้โอกาสใช้เวลาอันเป็นประโยชน์กับทางด้านโจไบเดนมากยิ่งขึ้น ในฐานะประเทศใหญ่ประเทศเจ้าภาพสหรัฐควรมีน้ำใจต่อแขกมากขึ้นผู้นำที่เดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่โจไบเดนกำลังพูดถึงการยกระดับหุ้นส่วนเชิงกลยุทธ์ให้เป็นหุ้นส่วนเชิงกลยุทธ์ที่ครอบคลุมเขากล่าวถึงขั้นตอนที่เสนอในระดับการมีส่วนร่วมระหว่างทางด้านสหรัฐและอาเซียน เกากึมฮวนก็บอกนะครับเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับประธานอาเซียนที่จะพบกับผู้นำของประเทศเจ้าบ้านไม่ว่าจะเป็นการทางการหรือไม่เป็นทางการเพื่อเจรจาบางประเภทอย่างไรก็ตามเขาได้รับแจ้งจากเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกัมพูชาแพทริกเมอร์ฟี่ว่าไม่มีการประชุมทวิภาคีตามกำหนดการที่เขาทราบเนื่องจากว่าการประชุมสุดยอดใช้เวลานานพอสมควรแล้วและเนื่องจากว่าโจไบเดนนั้นมีกิจกรรมอื่นที่ยุ่งพอสมควร ทำเนียบขาวไม่ตอบสนองต่อคำร้องขอความคิดเห็นเกี่ยวกับคำพูดของเกากึมฮวนในทันทีแต่โฆษกทำเนียบขาวเจนซากี้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าโจไบเดนนั้นจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำ ที่ทำเนียบขาวแก่ผู้นำอาเซียนและเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกับพวกเขาที่กระทรวงการต่างประเทศ เธอกล่าวด้วยว่าการประชุมสุดยอดจะตระหนักถึงบทบาทสำคัญของอาเซียนในการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนต่อความท้าทายที่เร่งด่วนที่สุดในภูมิภาคและการรำลึกถึง 45 ปีของความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านสหรัฐกับอาเซียน การประชุมครั้งนี้จะเป็นการประชุมผู้นำอาเซียนครั้งแรกที่จัดขึ้นที่กรุงวอชิงตันและเป็นการเยือนทำเนียบขาวครั้งแรกของสมเด็จฮุนเซนซึ่งปกครองกัมพูชามาตั้งแต่ปี 2528 และต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์จากสหรัฐบ่อยครั้งในการปราบปรามผู้ไม่เห็นด้วยและจำคุกฝ่ายตรงข้าม เกากิมฮวนกล่าวว่ากัมพูชาซึ่งมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจใกล้ชิดกับจีนจะไม่เลือกข้างระหว่างสหรัฐและจีนและการลงทุนของสหรัฐในประเทศของเขาก็กำลังเติบโตขึ้นในทำนองเดียวกันอาเซียนทำงานร่วมกันทั้งสหรัฐอเมริกาและจีนภายใต้หลักการการเปิดกว้าง นักวิเคราะห์และนักการทูตก็บอกว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนมีความกระตือรือร้นที่จะเพิ่มความสัมพันธ์กับสหรัฐแต่รู้สึกผิดหวังและล้มเหลวในการให้รายละเอียดแผนการรับมือทางเศรษฐกิจหลังจากที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกจากข้อตกลงการค้าในระดับภูมิภาค เกากิมฮวนก็บอกว่ากรอบเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกของโจไบเดนนั้นยังเป็นแค่งานที่กำลังดำเนินการอยู่และรัฐบาลสหรัฐให้ความสำคัญกับปัญหาภายในประเทศและวิกฤตในยูเครนมากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับทางด้านอาเซียน นอกจากนี้ยังมี รายละเอียดอีกมากมายที่บอกว่ายังไม่รู้ เขาอาจจะกล่าวถึง IPEF เราเข้าใจดีว่ามีลำดับความสำคัญที่แข่งขันกันมากมายในวาระระดับโลกสำหรับสหรัฐอเมริกา เกากิมฮวนนั้นยังให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าทะเลจีนใต้ที่มีสมาชิกอาเซียนต่างๆอ้างสิทธิ์เช่นเดียวกับจีนจะต้องอยู่ในภาวะหรือว่าในเรื่องที่จะต้องหารือกับทางด้านโจไบเดนเช่นเดียวกับประเด็นด้านสิ่งแวดล้อม โจไบเดนน่าจะกดดันอาเซียนให้ดำเนินการมากกว่านี้เพื่อสนับสนุนความพยายามของเขาในการโดดเดี่ยวรัสเซียออกจากทางการทูตและเศรษฐกิจหลังจาก มีการยกกำลังทหารเข้าไปในยูเครน เกากิมฮวนนั้นบอกว่าสมาชิกอาเซียนแต่ละคนมีจุดยืนที่แตกต่างกันในเรื่องความขัดแย้งในยูเครนและจุดยืนของอาเซียนใดๆในกลุ่มอาเซียนจะต้องมีฉันทามติเป็นพื้นฐานเดียวกันเป็นคำตอบเดียวกันครับ